รายการ2คน2ประวัติศาสตร์ตอนนี้ก็เป็นตอนพิเศษอีกแล้วนะฮะ <laughs> ถ้าเราดูบรรยากาศตอนนี้เรานั่งอยู่พูดง่ายๆก็คือริมถนน ไม่ใช่ที่กรุงเทพหรือที่ประเทศไทยนะฮะตอนนี้เรานั่งอยู่ริมถนนกลางเมืองลั่วหยางประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน
ชนจีน ครับ
นะครับเรามาเยือนลั่วหยางแล้วก็ซีอานอันนี้ก็จะเป็นทริปพิเศษซึ่งแน่นอนพอเป็นทริปพิเศษแบบนี้
อ่า
ก็จะมีแขกพิเศษ ไม่ใช่อาจารย์นิรุตโลหะรังสีแต่เป็น อาจารย์ศรัณย์บุญประเสริฐนะครับซึ่งก็คือ เป็นอาจารย์ที่เข้ามาสลับกับคุณนิรุตในจังหวะที่คุณนิรุตมาไม่ได้
ครับ ไม่ว่างครับ
เราเริ่มต้นเนี่ยพอเราเข้าวัดเส้าหลินไปเนี่ยซึ่งก็เป็นวัดที่อยู่บนภูเขา
ติดภูเขาเลยภูเขา
ภูเขาชื่อว่าอะไร
ซ่งซาน
ซงซานนะครับ
เป็นภูเขาลูกยาวแล้วก็เป็นหนึ่งในห้าภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของประเทศจีนนะฮะ
จุดแรกเนี่ยเราพาสมาชิกของเราไปชม การแสดงโชว์
เรียกว่าโชว์
มวยจีนวิทยายุทธ
เป็นหน้าเป็นตาเป็นหน้าเป็นตาของเส้าหลินเป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้ชีวิตทราบไหมล่ะบอกส่วนหนึ่งเพราะว่า
สมกัน
วัดเส้าหลินเนี่ยโอเคหลวงจีนตักมอท่านเข้ามานอกจากจะมาเผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องศาสนาพุทธแล้วเนี่ยท่านยังเผยแพร่แนวทางในการฝึก นะฮะแบบหนึ่งฝึกเพื่ออะไรฝึกเพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายสูงสุดก็คือการบรรลุเพียงแต่ว่าวิธีการของท่านนี่ก็คือการปฏิบัติ
อืม อืม
ฝึกทางด้านจิตซึ่งถ้าเรียกแบบทางอินเดียซึ่งก็คล้ายกับไทยก็คือการ ฝึกในเรื่องเกี่ยวกับฌาน
ฌาน
ซึ่งคำนี้ทางจีนเนี่ยเขาออกเสียงว่าฉาน ก็คือคำเดียวกันเลยก็คือการฝึกจิตว่าความโด่งดังของเส้าหลินนี่คือว่าเนื่องจากว่าเป็นวัดที่มีการฝึกในด้านของจิตเยอะแล้วก็ร่างกายต้องมีความแข็งแกร่งจึงสามารถฝึกในเรื่องของฌานได้เพราะนั้นเนี่ยก็เลยมีการพัฒนามาเป็นการฝึกเรื่องของการร่ายรำการใช้เหมือนกับเป็นอาจจะเรียกว่าศิลปะป้องกันตัวก็ได้
แต่เราเห็นภาพหินแกะสลัก
ภาพหินแกะสลัก
ที่วัดเส้าหลิน
เส้าหลินฮะนั่นเป็นภาพที่
ก็เป็นหน้าพิมพ์นิยมของท่านตักมอ
ใช่ ลือชื่อมีชื่อเสียงมากจะมีความมันเลื่อมในบางจุดเพราะว่าจีนมาก็มาลูบคำนี่ไม่ใช่เพื่ออะไรนะเพื่อมา
โดน รูปคำนะฮะ
ขอบำบน
มาบน
บางสิ่งบางอย่างแล้วแต่สุขภาพอะไรต่างๆ
ขอพรอะไรเงี้ยนะฮะ นี่ก็คือเรื่องราวของวัดเส้าหลินที่เราได้ไปเยี่ยมชมมานะครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาที่เมืองลั่วหยางที่เรานั่งอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ ฮะ
เพราะว่าที่ลั่วหยางเนี่ยก็มีหลายที่ที่เราไปเยือนมานะครับแล้วก็น่าสนใจมาก
ก็ เป็นอดีตเมืองหลวงสำคัญเหมือนกัน
ๆให้ติดตามชมตอนหน้านะครับรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนครับ
เราก็จะกลับมาที่ลั่วหยางอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าภาษาอังกฤษเรียก Amazing
จริงๆก็ไม่ค่อยมีคนมาหมายถึง
ไม่ค่อยมีคนมานะฮะ
เราไม่ค่อยมา
ที่ Amazing เนี่ยเพราะว่ามันคือพระราชวัง